มีพริกไทยนิดหน่อย วันนี้เฮาสิมาเฮ็ดต้มจืดแก่นตะวันเนาะจ้ะ อันนี้เฮาเก็บมาได้หลายมื้อแล้วเนาะจ้ะ ก็ก็เริ่มสีคล้ำๆแน่เนาะจ้ะเนาะ คือว่าเอ่อให้ให้เขานิ่มๆจักหน่อยเนาะจ้ะเพื่อที่จะหั่นหั่นแล้วเขาบ่แตกเนาะจ้ะ อันนี้จะแข็งๆจักหน่อยเนาะจ้ะ เอาอันนิ่มๆแบบนี้เนาะจ้ะเนาะเฮาก็เฮ็ดได้เป็นบางส่วนแล้วจ้ะ นี่จ้ะ นี่จ้ะ ผสมเอ่อน้ำส้มสายชูจักหน่อยนะจ๊ะ พอได้แน่อยู่ ก็มากดจังซี่จ้ะ นี่จ้ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดต้มจืดแก่นตะวันใส่หมูสับนะจ๊ะ มาเบิ่งวัตถุดิบและก็เครื่องปรุงกันเลยเนาะค่ะเนาะอันนี้ก็มีหมูเฮาหั่นไว้แล้วนะจ๊ะเอ่อสองร้อยกรัมรากผักชีใบผักชี กระเทียมสับสามกีบนะจ๊ะก็มีขึ้นฉ่ายฝรั่ง มีเอ่อพระเอกของเฮาคือแก่นตะวันนะจ๊ะเฮาหั่นแล้วก็แช่ในน้ำส้มแล้วเอ่อเรียบร้อยนะจ๊ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาสิค่ำเนาะแล้วก็มีแครอทที่หั่นเตรียมไว้แล้วนะจ๊ะมาเอ่อเครื่องปรุงก็สิมีเอ่อซอสแม็กกี้นะจ๊ะซอสถั่วเหลือง มีเกลือป่นประมาณอ่าหนึ่งช้อนชานะจ๊ะแล้วก็มีพริกไทยดำหนึ่งช้อนชานะจ๊ะเฮามาเริ่มเฮ็ดกันเลยนะจ๊ะอันดับแรกเฮาก็สิมาปั่น เอ่อกระเทียม สับแล้วก็เอ่อรากผักชีแล้วก็ใบผักชีแล้วก็หมูใส่กันเนาะจ๊ะเนาะเฮาสิปั่นเอาเนาะจ๊ะเฮาสิมาปั่นร่วมกันเลยเนาะจ๊ะเนาะ โอเคได้ที่แล้วเนาะจ๊ะ เฮาสิเอาออกจากอันนี้เนาะจ๊ะปั่นประมาณนี้เนาะ มันก็สิใส่พริกไทยนะจ๊ะ ใส่เกลือนะจ๊ะ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะเนาะ เราก็สิใส่ ใส่ฝรั่งลงไปนะจ๊ะ เราก็สิใส่แก่นตะวันลงไปเนาะจ๊ะเพราะว่าแก่นตะวันสิสุกยากเนาะจ๊ะเนาะ ใส่เกลือเม็ดลงไปจักหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็จะปรุงรสซอสแม็กกี้หน่อยนึงนะจ๊ะเนาะ ใส่มือ ขยำเลยนะจ๊ะ ใส่แครอทลงไปนะจ๊ะ ต้มไปจนสุกนะจ๊ะเราก็สิใส่หมูนะจ๊ะเนาะ ที่เป็นก้อนๆนะจ๊ะ ให้คล้ายๆลูกชิ้นนะจ๊ะ ใส่หมูลงไปเลยจ้ะ เติมเกลืออีกจักนิดนึงนะจ๊ะเนาะ เราสิมีกระเทียมเอ่ออบแห้งเนาะจ้ะ กระเทียมอบแห้งเฮาก็โขลกหยาบๆนะจ๊ะเดี๋ยวเฮาสิเอาใส่ในนี้นะจ๊ะ โอเคเดือดแล้วนะจ๊ะ อืมรสชาติโอเคนะจ๊ะ เฮาก็สิ โรยเอ่อ กระเทียมกระเทียมแห้งนะจ๊ะกระเทียมอบแห้งของเฮาโรยไปให้มันหอมๆนะจ๊ะ เฮาก็บ่ได้เจียวใส่น้ำมันนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่ผักชีไปสักนิดนึง แค่นี้ก็เสร็จแล้วจ้ะ ก็ปิดไฟเลยเลยนะจ๊ะเนาะ โอเค เสร็จสรรพเรียบร้อยนะจ๊ะ เอาก็มาตักเสิร์ฟกันเลยนะจ๊ะเนาะ แล้วก็ใส่กระเทียมเอ่อ บุบหยาบๆเนาะจ้ะเนาะ กระเทียมแห้งเนาะจ้ะกระเทียมเฮาจะบ่ใส่กระเทียมเจียวนะจ๊ะ โรยหอมผักชีสักนิดนึงเนาะจ้ะเนาะ ต้มจืดแก่นตะวันเฮาก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ <laughs> หน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้จ้ะ ก็ หาเรื่องเฮ็ดกินเพราะว่ามีแก่นตะวันหลายก็หาเรื่องเฮ็ดกินไปซั่นล่ะเนาะจ้ะเนาะ <laughs> เอาวัตถุดิบที่มีอยู่ในสวนนะจ๊ะมีอยู่กับบ้านมีอยู่ในสวนก็ เฮ็ดกินไปจั่งซี้ล่ะจ้ะอ่ะเดี๋ยวสิมาซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะ อืมกลมกล่อม น้ำซุปหวานๆค่ะ อืม แซ่บอยู่จ้ะ เข้าท่าอยู่จ้ะ ต้มจืดแก่นตะวันเนาะจ้ะ